Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยาย เรื่องนี้กันเลย โคมสะท้อนดอกท้อนะครับผมมีทั้งหมด 3 เล่มจบด้วยกันนะครับ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อิงทรีแล้วก็แต่งโดยหวายฉางนะครับผม อันนี้เป็นนิยายแปลจากจีนนะครับ คนนี้เขาแต่งนิยายวายแบบต่อสู้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ไปลองติดตามเรื่องนี้สนุกมากนะครับผมมีทั้งหมด 3 เล่มด้วยกัน ได้ศัพท์และความรู้เกี่ยวกับสัตว์ในตำนานของจีนเยอะมากเหมือนกันเลยนะครับ มีของญี่ปุ่นด้วยเป็นเกร็ดเล็กน้อยของเรื่องนะครับ เรื่องนี้คือดีนายเอกนะครับนายเอกชื่อฉู่เหอนะครับผมคนนี้จะเป็นเฟิงหวงนะครับจะคล้ายๆกับนกฟีนิกซ์แต่ว่าจะเป็นนกแบบศักดิ์สิทธิ์บรรพกาลของจีนเนาะจะมีรูปร่างคล้ายๆกับนกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับสวยงามงดงามมากดูดีอลังการงานสร้าง ส่วนพระเอกของเราชื่อว่าโจหุยนะครับคนนี้เป็นปีศาจจากนรกภูมิที่โหดมากแข็งแกร่งสุดๆ สู้แบบชนะทั่วทุกสารทิศแล้วนั่นเองนะครับ โดยในเรื่องเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วว่านายเอกของเราตอนนี้อยู่ในยุคปัจจุบันเลยนะครับเป็นยุคปัจจุบันนี้ แล้วนายเอกกับพระเอกได้รักกันมาตั้งแต่สมัยเป็นหมื่นๆปีก่อนแล้วแต่ตอนนี้แยกกันอยู่เพราะว่าทะเลาะกันนะครับ ตอนนี้นายเอกอ่ะเป็นลูกบุญธรรมของบริษัทที่ยิ่งใหญ่บริษัทหนึ่งในจีนนะครับอยู่เมือง H ซึ่งไม่รู้เป็นเมืองอะไร บริหารงานยิ่งใหญ่มากมีน้องชายอยู่คนนึงคนนี้จะเป็นลูกติดของประธานบริษัทคนก่อนหน้านะครับตัวนายเอกเองดูแลเลี้ยงดูอย่างดีประคบประหงมมากน้องชายคนนี้คือรักมาก จริงๆแล้วน้องชายคนนี้เป็นพระพุทธทาสแท้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจแปลว่าเขาเขียนไว้ว่าเป็นพุทธแท้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ในระดับหนึ่งมีพลังจะคล้ายๆเป็นพระโพธิสัตว์ลงมาจุติประมาณนี้นะครับเรื่องนี้ค่อนข้างเกี่ยวกับศาสนาพุทธหลายอย่าง ถ้าเกิดว่าอ่านแล้วงงๆไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าไอเองก็เอ๊ะต้องไป search ข้อมูลหาก่อนว่านี่เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่บางครั้งบางคราวเหมือนกัน แต่ว่าตัวน้องชายของนายเอกอะครับไม่ได้รู้ตัวนะว่าตัวเองอะเป็นแบบร่างจุติ ใช้ชีวิตเป็นคุณชายตัวเล็กตัวน้อยที่เสเพลไปวันๆครับ ส่วนพระเอกตอนแรกยังไม่อยู่นะแล้วนายเอกก็แยกออกมา ตอนนี้นายเอกตอนเริ่มแรกเลย มีความสัมพันธ์อยู่กับพญามารคนหนึ่งครับ ที่ต้องการพลังของเฟิงหวงก็อายุด้วยกันไปนะ พระเอกโผล่มาคือด้วยความที่นายเอกอะครับเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเนาะก็จะมีพลังอำนาจ แต่ว่าจะไม่ค่อยชอบให้พวกนักพรตมาที่บ้านตัวเอง เพราะว่าไม่อยากให้ใครรู้ความจริงสักเท่าไหร่ แต่บังเอิญว่าพญามารอ่ะเขาอยากได้พลังของน้องชายนายเอกเลยให้ลูกน้องมาทำให้น้องชายอ่ะเขาเหมือนเห็นผีอ่ะแล้วตกใจมากด้วยความเป็นเด็กโดน spoil จะเกเรนิดนึงเลยไปนัดนัดกับเพื่อนว่าเฮ้ยวันนี้พี่ชายเราไม่อยู่อ่ะเราพานักพรตเข้ามาในบ้านไหม นักพจน์มาครับแล้วปรากฏว่าบ้านไฟไหม้เป็นเหตุให้ต้องมีตำรวจมาที่บ้านของนายเอกนายเอกไม่โอเคแต่ว่าอะด้วยความ spoil น้องชายมาตลอดก็เลยไม่เป็นไรหรอก spoil ต่อไปนะครับผมตำรวจที่มาแจ้งข่าวไปว่าเป็นเหตุลึกลับนะแล้วก็มีหน่วยงานใหม่มาหน่วยงานนั้นน่ะบังเอิญเป็นหน่วยงานที่พระเอกสังกัดอยู่ครับตอนนี้พระเอกสังกัดอยู่ที่กระทรวงสืบสวนพิเศษจะเน้นเรื่องด้านของการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับพระเอกเป็นหัวหน้าของหน่วยที่เท่านี้เท่านี้นะนั่นเองก็มาเจอกันนายเอกคือหน้าบึ้งตึงเลยเพราะว่าเลิกกับพระเอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันเป็นปมนะคือสองคนเนี้ยเขาเคยได้กันมีลูกด้วยกันด้วยมีลูก2คนแต่ว่าเขาทะเลาะกันเนื่องจากว่าลูกชายคนโตถูกทันสวรรค์ลงมาแล้วพระเอกไม่ยอมให้นายเอกไปช่วยแต่สุดท้ายนายเอกไปช่วยนะครับเลยเสียพลังไปเยอะมากพระเอกก็มาสืบสวนใดๆเจอกับพญามารตีกับพญามารครับโมโหกันพญามารตอนนั้นไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเพิ่งจะบาดเจ็บต้องการพลังจากน้องชายของนายเอกแล้วต้องการเลือดของนายเอกด้วยเพราะว่าเลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ในการรักษาเพิ่มพลังลมปราณนั่นเองเนาะพระเอกไปตีกับพญามารตีกันจนพญามารหนีกลับไปที่นรกภูมินะครับผมแล้วเหตุการณ์ต่อมาคือจะมีองค์เมียวจิมาจากญี่ปุ่นนะอันนี้จะเป็นนิกายเร้นลับอะไรสักอย่างของญี่ปุ่นนะครับผมเขาจะเข้ามาที่เมืองเอชนี้เพราะว่าสัมผัสได้ถึงพลังของคันปฐพีคันปฐพีเป็นเหมือนแบบพื้นที่ที่มีพลังหยางสูงมากนะครับที่อยู่บนปฐพีจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่หรอกคนจากนิกายเร้นลับเนี่ยก็ต้องการที่จะมาเอาพลังของคันปฐพีเนี่ยไปใช้ครับเพื่อที่จะบูชาเรียกพญามารแต่ว่าไปสืบทราบมาได้ก่อนพระเอกเลยมาทำการขัดขวางนะครับจริงๆแล้วอ่ะในคันปฐพีเนี่ยเป็นลูกชายคนโตของนายเอกและพระเอกครับที่ถูกผนึกเอาไว้เพราะว่านายเอกอยากจะรักษาพลังของลูกเอาไว้เนื่องจากนายเอกเป็นเฟิงหวงครับคล้ายๆนกฟีนิกซ์ก็จะมีลูกเป็นลูกนก2ตัวเนื่องจากเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ลูกก็มีเขาเรียกว่าเป็นตาเทพจะทำให้มีชีวิตเป็นอมตะแต่ปรากฏว่าลูกชายคนโตโดนทันสวรรค์ใช่ไหมตาเทพหายไปนายเอกเลยมาผนึกลูกชายเอาไว้เพื่อที่จะรอเวลาหาตาเทพใหม่ให้กับลูกชายตัวเอง มันต้องเป็นตาที่เข้ากันได้อะครับมันต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะนายเอกก็ผนึกเอาไว้ที่โกรธกับพระเอกเพราะพระเอกไม่ยอมให้ไปช่วยลูกนั่นแหละสุดท้ายแล้วตอนที่ทำอันนี้นะครับก็จะมีองค์เมียวจิจากญี่ปุ่นมาด้วยนะองค์เมียวจิมาทำพิธีเปิดครรภ์ปฐพีแล้วพญามารก็ออกมาลูกชายคนโตตื่นขึ้นลูกชายคนโตไม่ถูกกับพระเอกนะครับโมโหกันมีสู้รบปรบมือฉากต่อสู้สนุกมากอลังการงานสร้างมากสรุปแล้วลูกชายกลับไปอยู่กับพญามารครับเพราะว่าเกือบถูกพระเอกฆ่าไงพญามารพาตัวไปช่วยรักษาอยู่ที่เมืองนรกภูมิ นายเอกโกรธกับพระเอกนะครับผมโมโหทำไมถึงต้องฆ่าลูกตัวเองด้วยแต่ว่าเขาทะเลาะกันคืนดีกันแล้วก็มีฉากได้กันด้วยอันนี้คือเลิศมากเล่มหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับเป็นการเปิดพล็อตเรื่องว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะพอขึ้นเล่ม2อะครับเขาก็จะพูดถึงว่าจะต้องไปหาลูกชายตัวเองที่นรกภูมินะจะมีเปิดตัวลูกชายคนที่2ด้วยเล่ม2ก็เกี่ยวกับเขามาเคลียร์ใจกันว่าพระเอกกับนายเอกเขา มีปมอะไรกันเจอกันได้ยังไงทำไมถึงมาได้เป็นคู่สามีภรรยากันนายเอกมีความฝังใจกลัวเรื่องอะไรจริงๆแล้วนายเอกอะครับผมเป็นดวงวิญญาณที่มีโอกาสจะได้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยนะอันนี้คือเขาเขียนไว้ในเล่มนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากจะมีเคราะห์ที่จะต้องผ่านจะเป็นด่านคราวเคราะห์ของคนที่จะปรินิพพานได้อย่างเงี้ยครับจะต้องเจอเคราะห์กรรมของตัวเองแต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันนะเนาะอย่างของนายเอกจะเป็นด้านมืดของตัวเองด้านมืดของเฟิงหวงก็คือมันจะมีฤทธิ์ทำลายผู้คนนายเอกจริงๆเคยอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะครับถูกเลี้ยงดูมาด้วยเทพองค์นี้เป็นเทพเก๋ไปอีกนะคือเหมือนแบบเป็นเทพที่อยู่ในแดนอรูปภูมิก็คือแดนสวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปอีกแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพระพุทธปลอมที่มาใช้นายเอกนะครับซึ่งนายเอกเนื่องจากเป็นสัตว์บรรพกาลที่ยิ่งใหญ่มากนะมีพลังกระดูกสามารถทำให้สัตว์อสูรในแดนนรกเขาถูกทำลายนั่นแหละแต่ว่าคือไม่ได้ทำบาปทำกรรมชั่วแล้วก็คือกลับมาอยู่ในวันนะเวียนว่ายตายเกิดนะครับไปโปรดสัตว์ได้แบบนี้คนที่เลี้ยงดูมาที่เป็นพระพุทธปลอมคนนี้ครับเขาเลี้ยงดูตั้งแต่นายเอกตัวเป็นลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆเลยฟูมฟักมาหลอกล้างสมองนายเอกล้างสมองนายเอกจนนายเอกโตขึ้นคิดว่าตัวเองจะต้องนับถือพระพุทธปลอมคนนี้นะที่ไปทำลายเมืองนรกรอบก่อนก็เพราะว่าคนนี้บอกมาว่าจะทำให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นก็จะมีพระอริยสงฆ์คนหนึ่งที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่คอยให้คำปรึกษากับนายเอกนะครับผมบอกว่าจริงๆแล้วนายเอกจะมีคู่ครองนะจะมีลูก2คนด้วยพระอริยสงฆ์คนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครเพราะว่าเขาอยู่นอกวิบากกรรมคนคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเองครับพระเอกจริงๆแล้วเป็นสัตว์นรกที่ถูกขังเอาไว้ในเมืองนรกแล้วถูกปลดปล่อยออกมาตอนที่นายเอกไปทำการโปรดสัตว์ที่แดนนรกพระเอกก็ถูกช่วยออกมาจริงๆแล้วพระเอกชะตากรรมอาจจะต้องตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าสามารถรอดออกมาได้เราทำการบำเพ็ญเพียรจนมีตบะแข็งกล้ามากแล้วก็ไปขอนายเอกแต่งงานนะครับ ใช่คือเขาไปขอนายเอกแต่งงานซื่อๆแบบนั้นเลยแล้วนายเอกที่ได้ยินคำจากอริยสงฆ์มาอ๋อโอเคคนนี้คืออยู่นอกวิบากนั่นเองนะงั้นแต่งกับคนนี้แหละก็เลยมีลูกด้วยกันนะครับลูกคนรองของนายเอกอยู่ที่ภูเขาหิมาลัยเพราะว่ามีร่างของนายเอกฝังอยู่อันนี้คือ spoil จริงจังมากนะไปลองหาอ่านกันดูได้นะครับผมอันนี้คือไม่ได้ลำดับเหตุการณ์เยอะแยะนะเสร็จแล้วพอลูกชายคนรองปรากฏตัวใช่ไหมลูกชายคนโตก็ออกมาจากเมืองนรกเพราะว่าจริงๆแล้วในเมืองนรกจะทำให้ลูกชายคนโตอายุไขไม่ขยับเขยื้อนมากเท่าไหร่นะครับลูกชายคนโตมาหาน้องชายตัวเองเพื่อที่จะได้เจอกับแม่ออกอุบายได้เจอกันเนาะจนสุดท้ายพระเอกกับนายเอกตามมาเพื่อที่จะมาเจอกับลูกชายคนโตเพราะว่ากลัวลูกชายคนโตจะเอาตาเทพจากลูกชายคนเล็กไปก็เลยมาเจอกันแล้วมันก็จะขึ้นประมาณเล่ม3แล้วมั้งครับอันเนี้ยคือพี่ชายคนโตก็ไม่ได้ต้องการจะฆ่าน้องตัวเองหรอกแต่ว่าอยากจะเจอกับแม่ไงแล้วเสร็จแล้วได้รู้ว่าจริงๆแล้วแม่ถูกฟูมฟักมาด้วยพระพุทธปลอมนะพระพุทธแท้จริงๆแล้วก็คือน้องชายของนายเอกนั่นเองมีการขึ้นไปในโลกอรูปภูมิเพื่อที่จะตีบอสใหญ่ชนะอะไรกันไปนะครับมีช็อตที่นายเอกสละตัวเองบอกกับพระเอกว่านายจะรอฉันใช่ไหม พระเอกบอกว่าจะรอนายนะนายเอกก็สละร่างกายเนื้อของตัวเองนะครับผมเพื่อไปฆ่า last boss จบออกมาปุ๊บกลายเป็นไข่ พระเอกฟูมฟักไข่น้อยเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่จบนะครับผมพอไข่ฟักตัวปุ๊บก็จะมีความครอบครัวสุขสันต์แบบเบาๆแต่ว่าไม่มีลูกชายคนโตเพราะลูกชายคนโตต้องอยู่นรกภูมิสรุปแล้วอ่ะก็ยังมีปมลูกชายคนโตอยู่เพราะว่าจะต้องการตาเทพใช่ไหมลูกชายคนโตเลยขึ้นมาที่ญี่ปุ่นครับผมเพราะว่าญี่ปุ่นมีนิกายลึกลับจริงๆกะว่าจะมาสู่วิญญาณคนในนิกายลึกลับนี่แหละ แต่กลายเป็นว่านิกายลึกลับมีมารอยู่ตัวหนึ่งครับผมที่โหดมากพระเอกกับนายเอกต้องบินมาที่ญี่ปุ่นนะเพื่อที่จะมาปราบมารแล้วพ่อกับลูกชายคนโตทะเลาะกันอีกสรุปเรื่องเคลียร์ครับผมนายเอกบอกกับลูกว่าลูกใจเย็นๆนะพ่อเขาเป็นสัตว์นรกนะก็มีอายุไขลูกอะถ้าเกิดว่าอยู่ที่เมืองนรกอะแม่คำนวณดูแล้วว่ามีโอกาสที่อายุไขของเราก็จะอยู่ได้นานกว่าพ่อแน่ๆแล้วเสร็จแล้วอะแม่จะเอาตาเทพของแม่ให้ลูกเองนะอันนี้นายเอกก็พูดกับลูกชายคนโตนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าพระเอกตายไปแล้วนายเอกก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่สามารถอยู่ได้แล้วนะฉันก็อยากจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ไปจนสิ้นสุดชีวิตของตัวเองซึ่งในเรื่องก็คือเลิศมากสนุกมากครับแล้วก็จะมีตัวละครผุดขึ้นมาเยอะมากมีแบบตำนานสนุกสุดๆอันนี้แนะนำให้ไปลองหาอ่านกันอันนี้ย่อมานะครับจาก3เล่มแถมของแถมเขาดีมากเลยนะเนี่ยของเล่มสุดท้ายจะมีโปสการ์ดแผ่นใหญ่แล้วกระดาษดีมากคือรูปสวยมากน่ารักมากนะครับผมอันนี้คือแนะนำสุดๆเลยเนาะอยากจะให้ไปลองหาอ่านกันดูนะครับอันนี้เป็นรีวิว spoil แบบสั้นๆให้ฟังของ3เล่มนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปอ่านตัวเต็มเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับไปลองหาอ่านกันดู very good มากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้ละกันเนาะใครชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เรา spoil หรือรีวิวนิยายเรื่องไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามาทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ